โปรมินครับ ไม่ทราบว่าวันนี้โปรมินมาทำอะไรครับผม
ครับผม อ๋อนี่มาดักปูแสมนะครับ
อ๋อ ไหนเขาดูหน่อยครับ
นี่ครับเหยื่อ ปลาทูเค็มนะครับ
อืม
ราคา35 บาทนะนี่นะ อันนี้กับดักที่เราใช้นะก็นี่ นะครับ มาใกล้ๆนะครับใกล้ๆเป็นกระป๋องปูนะครับ
ป๋องดักปู
กระป๋องนม
อุ้ยทำมากี่ชาติแล้วครับเนี่ยสนิมขึ้นกังเลย
ตอนนี้ก็ได้มาเยอะแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เหยื่อใส่นะแล้วก็วางไว้เหมือนดักหนูครับ มาเดี๋ยวหั่นเหยื่อก่อนครับ
โอเคเดี๋ยวเข้ามาเราดูผลงานครับผม
ครับผม
ไอ้วิธีใส่มันใส่ยังไงครับผม
อ๋อใส่เหยื่อนะครับ มาเข้ามาดูใกล้ๆครับนั่น ข้างในนะครับนี่จะเป็นตะขอนะครับเป็นตะขอนะ แล้วก็เหยื่อนะนี่ จับง่ายๆครับไม่ต้องเอามือล้วงเข้าไปนะครับ มือผมใหญ่ นี่นะก็หนีบ เราดันเข้าไปปุ๊บ แค่นี้ครับก็อยู่แล้วนี่ อันนี้เราก็มาเกี่ยว นี่ปุ๊บ
วิธีการเหมือนกองดักหนูเลยใช่ไหม
ใช่ใช่นี่นะพอปูเข้ามาจับเหยื่อปุ๊บดึงไปมันก็จะลั่นอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ยลั่น
มารอดูนะครับ
เราดูผลงาน
ครับผม มาครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปูเข้านะครับ นี่วางแป๊บเดียวนะครับ เนี่ย นี่ มีตัว
อ๋อ
ไหนดูตัวหน่อย
เอาปล่อยข้างนอกเลยไหม
เฮ้ย
ปล่อยข้างนอกเลยไหม
เราไล่จับเอาไว้ ไหนไม่เห็นเลย
อุ้ยตัวสวยป่ะ
นี่นะ
อ้วนๆอยู่
เห็นไม่ค่อยชัดเลย โอเค นะครับ อย่าไปเก็บก่อน ตัวแรกนะครับนี่ตัวแรกยังไม่ทันจะวางเยอะเลยนะครับ นี่นะ รูสวยๆเป็นลักษณะนี้นะครับ มองด้านซ้ายของรูนะครับนี่นะ
เฮ้ยอันนี้
จะมีรอยตีน
เผาเจียบ
มีรอยตีนนะครับ รูนี้นี่ถ้าวางนี่เปอร์เซ็นต์ได้นี่ 80% เลย 85 เลย นี่ โอเค ดูนะครับรูนี้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นพานนะครับ พานเตอร์ หารูนะครับ
สวยเกินว่ะ
พอเจอรูสวยอีกแล้ว
แต่ไม่น่ามีตัว
อ้าวรูสวยแต่ไม่มีตัวอีกแล้ว
ใหญ่เกิน
มันใหญ่เกินอีกอะไรวะ ไม่วางทิ้งไว้อะ อ๋อเขาจะวางนี่คือต้องชัวร์เขาถึงวาง นะ มีไหม นะนี่เขาเจอรูแล้ว เราจะวางแล้ว นี่มี4รูติดๆเลยนะแถวนี้
แต่น่าจะได้รูเดียว เพราะมันรูเดินเลยถ้ารูเดินรูนี้รูเดียว นี่ดีกว่า แทงล้อมอ่ะ
เฮ้ยมันจะเห็นเหยื่อเหรอ
เห็น
มันขึ้นมามันก็ต้องเลี้ยวขวาอีกนะน่ะ ป้า ระดับเซียนรู้ยอมเข้าไป โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่นะครับ นี่เขาเจอแล้วนะครับรูสวยๆนะ นี่ แต่รูสวยนะแต่ตัวไม่ใหญ่นะ
ไปตรงนู้นไปริมคลองเดี๋ยว มันปุกเข้าไปอยู่แต่ตัวไม่ใหญ่
มีสูตรด้วยนะครับ วางไม่ได้ตีนเหยียบก่อนไง มือขวาถือป่องปูครับมือซ้ายถือรีโอครับ โอ้โห
ได้เลยนะขาดไม่ได้เลยนะ
อ๋อขาดไม่ได้ใช่ไหม
ระหว่างหีกับเบียร์เลือกหีนะครับ
โอ้โหไง แต่ละอย่าง
ตรงนี้มี
นี่ใต้นี้มีโพง
ฮะ
รูปูทะเลป่ะผมดู
ไม่ใช่ไม่มีเลยตัน
เหรอ
มันโคตรน่ามีแต่มันตัน
เฮ้ยเขาจะถ่ายให้ดูใหม่ครับ เจออีกหนึ่งรู ช่วงนี้รูไม่ค่อยใหญ่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่
ถ้าเปรียบเป็นรูก็ประมาณม.2
ม.2
ทำไมมันดักยาก น้ำมันดักยาก
กระเป๋าเอ้ยกระป๋องเราก็มันก็ใช้มานานนะครับมันก็เก่าเนี่ย แต่มันก็ยัง
หมาอยู่
ดัก ยังหมาเนี่ย
แล้วแปลกกระป๋องใหม่ไม่ค่อยเข้าเลย
มันกลมกลืนไงสนิมแดกเนี่ย <laughs> มันกลมกลืน ไปกันต่อ นะมันจะชอบแอบอยู่ตาม <laughs> มันชอบแอบอยู่ตามหน้าเนี่ย
รูเล็ก
อย่างกับรูปูกระตุ่มเลยเนี่ย มันตรงกลมนะ เนี่ยแถวนี้ต้องมีแน่นอนครับแถวนี้เนี่ยไง เจอแล้วเนี่ยด้านขวามีขี้ด้วยนะ ใช่ไหม ขี้ดำๆ รูนี้โอกาสได้ประมาณ 60%
แต่น่าจะนานนะตัวเนี้ยพอน้ำมันท่วมรูมันน่าจะออกรูไปแล้ว แต่มันก็ต้องกลับเข้ามา
ไป
เหนื่อย
เหนื่อยฮะโหยกหน่อย ลื่นเลยทีนี้ โห นี่กะยกหมดขวดเลยโอ้โหเป็นไง มันทางของเขาอันนี้ทางของเขา ไปเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ครับ ครับเจอรูนี้ครับ นี่ มาเป็นทางครับอย่างนี้นะ ไม่เข้าไม่รู้จะว่าไงแล้วดูครับ ตัวนี้ขยันมากครับนี่ขยันขุดจริงๆดูขี้ ขุดดินนี่ขยันมากนั่นแหละ
ถ้าวางไม่เข้า
วางถอยไปอีก
ถอยอีก
นั่นแหละ ดูนี่นะจำไว้นะครับดูนี่นะ ต้องลั่นแน่นอน โอ้ยนี่ดูเนี่ย
ดูนี่มันได้ทุกทีอะแต่มันจะมีเหรอวะ
มีเหยียบปากดูหน่อย เหยียบให้วางกระป๋องได้อะ
รูนี้มันได้ทุกลูกได้ทุกรอบเลยนะที่ดัก
น่าจะเป็นตัวเมียแล้วรอบนี้
อ้าว ปะโถดูความเก่าของมัน
โอ้โห เก่าจริงครับเดี๋ยวต้องซ่อมแล้ว
ซ่อมไม่ได้แล้วทำใหม่
อ๋อทิ้งเลย
ทิ้งอย่างเดียววันนี้ ทิ้งไหนทิ้งเนี่ย
เออ
วางไว้มันได้กลิ่นออกมาไหม
โอ้โห
อร่อย ซ่อมไม่ได้ทำใหม่อย่างเดียวชั่วโมงนี้
โอเค
นี่ใคร เดี๋ยวหาถุงใส่เปลี่ยน
ปะ นี่นะครับนี่ ดูอย่างนี้นะ นี่ มีรอยตีนด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับเนี่ย ดูนี้นี่แล้วตัวน่าทางจะดีด้วย เนี่ยเดี๋ยวให้เซียนเตอร์เขาวางนะครับ นี่ รูนี้นี่มั่นใจเลยใช่ไหม
เอ๊ะทำไมไอ้นี่มันไม่ค่อยลื่นวะ
ไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยลื่น
เปลี่ยนฟองไม้ดิ เหยื่อไม่สวยด้วยเอาไหม กลัวมันจะไม่ลั่นเพราะอุปกรณ์เรานี่แหละแต่ปูน่าจะเข้าแน่ๆ
โอ้ย ตัวนี้ถ้าตั้งกล้องกูไม่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
นะ โทรศัพท์มาปะ ก็
ไม่มีรูเออ
หน้าวางว่ะหน้าวางกล้อง กล้องอยู่ใต้เบาะนะ
แต่รูนี้ไม่น่าเนี่ย
ไป อ๋อมีเสียงนกร้องด้วย มาครับเกวางเสร็จแล้วนะครับจากห้องในนะ ขับรถผ่านมานะครับรูนี้ดังแล้ว
ลั่นไปแล้ว ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้โห ตัวดีด้วยไหนแง้มหน่อย
ใส่ถุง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 ถุง
ถุงก็มาตรฐานเหลือเกิน
เฮ้ย
โอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่ด้วยอ้าว
ตัวผู้ตัวเมียวะ
ตัวผู้
ตัวผู้
เอาอันนี้ไปวางข้างในไป
แสดงว่าตัวเมียมันต้องมีอยู่วะ
ไปครับเดี๋ยวจะไปวางดูข้างในนะครับ มา
เป็นไง
มาครับมาครับ
เป็นไงเนี่ยบอกแล้วรูนี้ถ้าไม่ได้ตัวเลิกเรียนขี่7 ปี
<laughs> เนี่ยรูนี้ครับเข้าจริงๆเลยครับโอ้โหเป็นไงอย่างที่เขาพูดเลยนะ
แน่นอน
เซียนจริงๆครับโอ้โห
ถ้าไม่ได้ตัวนี้รูนี้มันเลิกเรียนไป7 ปี
โอ้โหไงเพราะฉะนั้นแล้วกลับไปเรียนแล้วใช่ไหม
กลับมาเรียนเมียทิ้งเลย
<laughs> นะ โอ้โห เอาใส่
แต่ตัวไม่ใหญ่ว่ะ ตัวมันเล็กมันน่าจะมีตัวนะมันน่าจะมีคู่มันนะ
อ๋อนี่ตัวเมียครับ
มันน่าจะมีคู่มันนะถ้าอย่างนั้น
โอเค มาครับเขาบอกว่าลั่นอีกแล้วนะ โอ้โห ปลาขึ้นนะครับใครจะมาเปิด เหยื่อสดบ่อลุงน้อยบ่อสองครับ นี่นะ
จับตัวใหญ่
นี่ อุ้ยตรงนี้ตัวดีด้วย ฟังจากน้ำเสียงแล้ว ไซส์ดีเลย เนาะ
มีกระป๋องอยู่10 ใบอุ้ยได้4 ตัวอุ้ยได้6 ตัวนี่หว่า
หกตัวแล้วแป๊บเดียว
ได้กระป๋องมี10 กว่าใบ
นะโอ้โห
ถ้าคนไม่ชั่วจริงหากินอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ถ้าไม่เก่งเรื่องรูจริงหากินเรื่องนี้ไม่ได้อ๋อนี่เก่งเรื่องรูโอ้โห
หากินอย่างนี้ไม่ได้
มา สรุปจะเดินใช่ไหม
ไปเอารถ
<laughs> โอเคไปเอารถก่อนครับ มาครับ อันนี้ผลงานนะกู้รอบแรกนะครับ
เดินดักไปแล้วเดินกลับมา
มองไม่ค่อยเห็นเลยนี่ในนี้อีก2ตัวนะ ออกไปยัง
ออกมาแล้ว
นี่นะ กี่ตัวนะเนี่ย
6
6ตัวนะโอ้ ฮะ โอเคครับ นี่นะครับ อันนี้วางไม่ถึง5 นาทีครับรูนี้นะ นี่เห็นไหมกระโดงอันนี้เข้าไปแล้วนะ อันนี้บอกเลยว่าตัวดีแน่นอนรูนี้ นั่นแหละอันนั้นก็วางได้นะ
เนี่ยก็จะวางรูนี่แหละ
นั่นก็มีรูนะ
เอาตรงนี้ออกก่อน
นี่นะครับเนี่ย อันนี้ก่อน
โอ้ตัวหนักว่ะ
อันนี้ตัวดี
ตัว นี้มีไซส์โอ้โหอยู่นู่น
ได้อยู่ครับ ได้อยู่คุณแหม
เฮ้ยเอามาแล้วไอ้มิตร
ฮะ โอ้ตีนจิกโอ้โอ้โอ้ อย่าปล่อยเฮ้ยเหยียบเลย เฮ้ย
หักเลยใช้ไม่ได้แล้วอันนี้
ถูก เอามาใส่ถุง
ถุงอยู่นู่นนะรถ
นี่ นี่นี่ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย
ก็ยังไม่ใหญ่
มันขยันทางวะรูเบลเลอร์เลย หักเลยอันนั้น ปุ้ม โอเคครับ ก็จากที่กู้ปูเสร็จนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะครับ นี่เลยมานั่งอยู่กับลุงน้อยนะครับลุงน้อยก็ไม่ได้เปิดซิงนะครับวันนี้นะมันก็คงจะเหงาๆหน่อยมาหาลุงน้อยหน่อย แต่ก็กลับบ้านไม่ได้เลยครับทีนี้ฝนตกนะดู ฝนตก ก็เลยรอฝนซานะเดี๋ยวจะไปกู้ปูนะครับ แล้วก็จะเก็บกระป๋องเลยว่าพรุ่งนี้ไม่ได้มานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนไปกู้ปูนะครับ นะครับ เอาถือ
นี่ไงตัวที่อยู่โทรศัพท์
ถือกันถือนี่ ไม่กล้าจับเลย
นี่ไงออกมาแล้วเนี่ย
นี่ก็จากที่กู้นะครับไม่ได้ถ่ายดูนะครับฝนตกนะครับ
อีกตัวนึง ไปแล้วมิ้นโดดไปแล้ว
เอา
ข้างนอกถุงตัว
โอ้
ฝนก็ตก
นะครับ นี่เดี๋ยวให้
ตรงนี้มีหรอวะ อันนี้ไม่มี
เจอเขาเช็คนะครับ อันนี้ก็เก็บมาหมดแล้วนะครับปูกระป๋อง พวกนี้ก็เดี๋ยวจะไปทิ้งแล้วนะครับเก่ามากแล้ว
นี่ตัวนึง
เนาะ ก็ฝนตกนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกู้รอบสุดท้ายให้นะครับ
วิ่งนู่น ตัวที่สอง
ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดนะลงไปปล่อยอยู่ ดูว่ากู้รอบสุดท้ายจะได้กี่ตัวจากประมาณ20กระป๋องนะครับ
สาม มันมีกระป๋องที่เสียแล้วไม่ได้ใช้รวมมันอยู่ อันนี้ไม่มี อันนี้หักแล้วใช้ไม่ได้
มีตัวเปล่าเลยนั้นอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยไม่มีป่องหักมีตัวอยู่
ไม่มี
อ๋อ
ทิ้งแล้วใช้ไม่ได้แล้วไม้เปื่อยมาแล้ว กี่ตัวแล้ววะ4หรือ5วะ
ไม่รู้ เฮ้ยออกแล้ว
ไม่มีของเสียแล้ว
นี่
อันนี้ของเสีย
อย่าโยนไปไกลดิเราเก็บไกล
กุ้งขวดนี้มิ้นจับเหยื่อไหม
ฮะ
ไม่ออกอีก
เขย่าแรงๆ
เอาไปละ
ไอตัวนั้นจะออกแล้วเขย่าหน่อย
ตัวนี้ไม่น่ามี เอ๊ะ ให้มิ้นจับหน่อยดิ
อย่าเลย
มันไม่ยอมออก
เขย่าแรงๆครับ นี่ตัวนี้น่าตัวดี
ไม่ดีตัวเบาตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็กอีก นี่
เฮ้ยไม่ได้นับด้วยว่ะ
ไม่เป็นไร
หักแล้วพังหมดแล้ว นี่หักหมดแล้วไหนไหม ต้องทิ้งหมดแล้ว
มันคุ้มแล้วไง <laughs> มันได้มาเยอะแล้ว
นี่กระป๋องเสียหมดแล้วที่เราเก็บมาเนี่ย ไอ้พวกนี้กระป๋องเสีย
เฮ้ย
ไปแล้วนี่
ไอ้ยับไป กำเลย ตัวนี้ตัวดีนะครับเนี่ย อ๋อ
ตัวนี้หนักอยู่
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวนี้
นี่หนักอยู่เต็มกระป๋องเลยตัวนี้
ตัวเบลอเลย เฮ้ย
อ้วนตับ
ตัวนี้น่าจะรูในคลองว่ะ
อ้าวมันมีอยู่ในตัวหนึ่ง อะไร
มด
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมีตัวมั้ยน่ะ
ไม่มีโอ้โหนี่ตัวเท่าเมี่ยงปล่อยไป
ปล่อยเลยอ่ะโอ้ยตัวแค่นั้นลั่นเฉยเลยไง
นี่ตัวเท่าเมี่ยง
ลงไปแล้ว
แต่เขาดูตัวเท่าเมี่ยงเนี่ย
ไป แล้วนี่ตัวนี้ดีกว่านี่ กำเต็มมือเลยนี่
ก็ได้อยู่นะ
เนี่ยมีผลงานนะครับ ก็20 กว่าตัวได้อยู่นะ
น่าจะเกิน
อ๋อเหรอ โอเคนะครับ
ตัวอ้วนทั้งนั้นเลยว่ะ
นี่ก็กระป๋องปูเท่านี้นะ เดี๋ยวมูเรียกทิ้งแล้วไม่ไหวแล้ว
หมดสภาพ
นะ นี่ก็เปียกกันไปเลย
ไปกลับบ้านหิวเบียร์
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่นี่บ่อลุงน้อยนะครับนี่ลุงน้อยก็ยืนอยู่ในบ้านนะ
ลุงน้อยบอกว่าให้ปูออกให้หน่อย
ลุงน้อยบ๊ายบายน้อยโอ้ <laughs> ลุงน้อยบอกพอ
ทิ้งหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับบ๊ายบายครับ